สมมุติว่าเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายเป้าหมาย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับมิมี่ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วนะคะ เป็นไงเราได้ท่าเปิดช่องท่าใหม่แล้วนะคะ อันนี้เป็นท่าที่แฟนคลับช่วยคิดนะคะ คือขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแชร์ประสบการณ์เรียนภาษาจีนยังไงให้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ฉบับคนฟังไม่ได้แล้วก็พูดไม่ได้นะคะ ฉบับคนฟังไม่ออกแล้วก็พูดไม่ได้ <laughs> คือเปิดช่องมาดิฉันก็มั่วเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาแปลงร่างเป็นเด็กเรียนกันนะคะ หลังจากที่เราเป็นเด็กกระแด่งกันมาหลายคลิปมาก เออวันนี้เราก็จะมาเป็นเด็กเรียนนิดนึง นี่วันนี้ฉันมีหมวกมาด้วยนะคะ ปุกปิกป่ะ เออ ก็ step แรกนะคะ ก็คือการตั้งใจเรียนนะคะ ก็คือตั้งใจเรียนก็คือตอนนั้นเนี่ยที่มี่เข้าไปเรียนปีหนึ่งเนี่ยคือมี่เคยซิ่วมาใช่ไหมคะ ก็คือมี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับว่าทำไมถึงซิ่วจากพยาบาลมาเรียนจีน ก็คือมี่เนี่ยเคยเรียนพยาบาลมาก่อน เคยเป็นเด็กสายวิทย์มาก่อน แล้วมี่เนี่ยมาเรียนภาษาจีน ครั้งแรกเลยตอนปีหนึ่งนะคะ ที่เรียนมหาลัยนี่แหละ เออตอนนั้นก็แบบไม่มีความรู้อะไรอยู่ในหัวเลย ไม่มีพื้นไม่มีอะไรเลยนะคะ และทีนี้พ่อเนี่ยไปประชุมผู้ปกครองตอนที่มันกำลังจะเริ่มเปิดเรียน เออแล้วทีนี้พ่อก็กลับมา กลับมาหาบอกลูกสาวว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเพื่อนร่วมคลาสของเราเนี่ยจะมีแบบบางคนเนี่ยเคยไปจีนมา บางคนแบบเรียนจีนแต่ม สี่ บางคนเรียนจีนตั้งแต่ม หนึ่ง เออมีคนเป็นลูกครึ่งด้วย แล้วนี่แบบ ชิบหายแล้วทำไงอะคือเราแบบไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะคะ เราไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาจีนเลยอะแล้วคือตอนนั้นมี่ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าเข้าเรียนเนี่ยมี่จะตั้งใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมี่จะตั้งใจเรียนละกันเอออันเนี้ยเป็นเป็นความรู้สึกแรกที่มี่คิดกับตัวเองเลยว่ามี่จะตั้งใจเรียนแล้วทีนี้พอเปิดเรียนเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหความมึนมาเยือนจ้ะก็คืออาจารย์นะเขาเป็นคนจีนใช่ไหมคะแล้วคือแบบเขาก็ฝอยจีนเลยอะเขาก็พูดจีนเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบมีเพื่อนบางคนอย่างเงี้ยเขาก็พอพูดได้แล้วเขาก็จะแบบเหล่าชื่อหนีเ要去哪อย่างเงี้ยประโยคเนี้ยมี่ก็พูดไม่ได้นะแล้วมี่ก็ฟังว่าเพื่อนพูดอะไรทำไมพูดถึงทำไมพูด ทำไมเพื่อนถึงพูดคำว่าชื่อเออตอนนั้นมี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องออกเสียงว่าชื่อนะคะเออมี่ก็แบบชูชูอย่างเงี้ย <laughs> อนาจใจตัวเองชิบหาย <laughs> เออแล้วทีนี้คืออันเนี้ยเป็น step แรกว่าโอเคเราจะต้องตั้งใจเรียนนะคะคือแบบไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยขอให้เราแบบตั้งใจให้เราแบบว่าคิดไว้ในใจก่อนว่าโอเคเราเราจะตั้งใจเรียนนะคะเออส่วน step ที่สองนะคะก็คือการนั่งหน้าห้อง นั่งหน้าห้องก็คือการนั่งหน้าห้องเนี่ยบางทีแบบบางคนอาจจะถามว่าพี่มี่หนูนั่งหลังห้องได้ไหมนั่งหลังห้องได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเมื่อก่อนมี่ก็นั่งหลังห้องแต่ว่าเวลานั่งหลังห้องอ่ะหนึ่งเราจะได้ยินเสียงอาจารย์ที่แบบว่าเบามากแกเออเสียงอาจารย์มันจะแบบเบามากแล้วก็บางทีแบบเพื่อนเล่นกันเพื่อนคุยกันอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เราแบบ ไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะเออไม่รู้ว่าอาจารย์เขาพูดอะไรนะคะอย่างนี้ไม่ต้องโฟกัสที่เข็มขัดนี้นะคะอันนี้คือมีเอาเครื่องหมายแม่มาทำเป็นเข็มขัด <laughs> เออแล้วยิ่งแบบว่า เพื่อนเล่นกันเพื่อนคุยกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ ไม่รู้เรื่องอ่ะเออฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนะคะแล้วก็อะไรอีกอ๋อแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรานั่งหน้าเนี่ยคือไม่ว่าอาจารย์จะพูดอะไรอ่ะคือเราจะรู้เรื่องหมดเลยเราจะแบบว่าอ๋ออาจารย์พูดอย่างนี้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 แล้วคือเสียงอาจารย์เนี่ยเขาจะแบบดึงดึงดูดเราอยู่แล้วนะคะเออแล้วก็อะไรอีกนี่ฉันแบบนั่งท่านี้เลยเนี่ย <laughs> อะไรอีกอ๋อ step ต่อมานะคะก็คือเราจะต้องทำจิตใจให้มีความสุขนะคะคืออันนี้เป็นเรื่องจริงมากคือตอนนั้นเนี่ยมี่โชคดีที่มี่กลับมาอยู่บ้านนะคะคือมี่ก็แบบว่าไปกลับบ้านทุกวันเออแล้วตอนนั้นเนี่ยมี่คบกับแฟนคนนึงซึ่งเขาก็ดีมากคือเขาสามารถ support มี่ได้ทั้งเรื่องร่างกายและจิตใจนะคะแล้วคือมี่ก็แบบไม่ไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรเลยอะคือเราก็เหมือนแบบโฟกัสกับเรื่องเรียนได้เต็มที่นะคะแต่ถามว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเออพี่มี่หนูไม่ได้อยู่บ้านนะหนูอยู่หอแล้วก็แบบเออหนูไม่มีแฟนหรือว่าหนูแบบไม่ไม่ได้มีแฟน support ขนาดนี้ไม่เป็นไรนะคะคนที่สามารถ support เราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะเอออันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยนะ ผมทิ่มตาทุกคน คืออันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยคือไม่ว่ารอบตัวเราจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าตัวเราและใจเรามัน strong อ่ะ เออไม่ไม่สามารถมีใครมาทำอะไรเราได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยแล้วก็ถ้าเรารักตัวเองเรารู้สึกว่า เราอยากให้ตัวเราเนี่ยได้ดีเราอยากให้ตัวเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีมีสิ่งที่ดีมากกว่าวันนี้ก็คือให้เราเนี่ยตั้งใจให้เราแบบ strong โอเคเราต้องเข้มแข็งอันนี้เป็นแบบสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ไม่ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องหรือเรียนไม่รู้เรื่องเราก็จะเรียนต่อไปเราจะตั้งใจต่อไปเอออันนี้ฉันก็บอกตัวเองด้วยสำหรับการเรียนป.โทของดิฉันนะคะเออ ต่อมาก็คือก็คือการตั้งใจเรียนวิชาอื่นนะคะเพราะว่าเราเรียนหลายวิชาใช่ไหมโดยเฉพาะปีหนึ่งนะคะคือปีหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีเรียนแบบภาษาไทยเรียนพละเรียนคณิตวิเคราะห์อะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดคือวิชาพวกเนี้ยเราก็จะต้องโฟกัสให้หมดนะคะแล้วยิ่งจะบอกว่าพอปีสองปีสามเนี่ยเออมันจะเป็นช่วงที่เราเรียนจีนเยอะๆแทบจะไม่มีวิชาอื่นเข้ามาเลยเนี่ยไอวิชาพวกเนี้ยมันจะทำให้เราลืมได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยตั้งใจเรียนวิชาพื้นฐานพวกนี้ด้วยแล้วก็วิชาพื้นฐานพวกนี้มันสามารถช่วยเออช่วยทำให้เกรดเราดีขึ้นนะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าจีนอย่างเงี้ยยังยังไม่แน่นใช่ไหมจีนยังไม่ดีมากอย่างเงี้ยเออแล้วเราแบบว่า มีวิชาอื่นอย่างเงี้ยเออวิชาอื่นมันก็จะช่วยฉุดเกรดของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะโอเคนะคะก็จะมีอะไรบ้างอะตั้งใจคือตั้งใจนะมี่บอกเลยว่าสำคัญมากไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างนะคะให้เราตั้งใจแล้วผลมันจะออกมาแบบไม่เต็มร้อยก็อย่างน้อยแปดสิบอะเคยได้ยินคำนี้ไหมของของใครอะไม่รู้ว่าของใครเหมือนกันนะคะเออก็คือเขาจะพูดว่าถึงแม้ว่าเราจะไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่ว่าเราก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวนะคะคืออันนี้มี่ใช้จริงมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าสมมุติว่าเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายเป้าหมาย สมมติว่าเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งแล้วคือเราตั้งใจมากๆที่เราจะไปคว้าเป้าหมายนั้นแต่ถึงแม้เนี่ยผลสุดท้ายเราจะไม่ถึงเป้าหมายนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้ตอบแทนกลับมาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีพอๆกับเป้าหมายนั้นเลย ก็คือเราไปไม่ถึงดวงจันทร์น่ะเดี๋ยวแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังได้โบยบินอยู่ท่ามกลางดวงดาวเข้าใจไหมคะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงนี้มีแถมให้คือการอ่านหนังสือสอบนะคะคือเราจะอ่านหนังสือสอบยังไงก็คือเคยมีน้องรหัสทักมาถามมี่ว่าเออพี่มี่เราควรจะอ่านหนังสือสอบยังไงคือแบบไม่ไม่รู้เลยอะว่าเราจะเริ่มอ่านตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วมี่ก็แนะนำน้องไปว่าให้เราอะอ่านตั้งแต่ต้น อ่านตั้งแต่สมมติว่าเทอมเนี้ยเราเรียนห้าบทเราก็อ่านตั้งแต่บทที่หนึ่งหน้าแรกไปจนถึงบทที่ห้าหน้าสุดท้ายนะคะอ่านทุกหน้าแล้วก็อ่านอย่างน้อยสองรอบหรือสามรอบแล้วคือการอ่านหนังสือเนี่ยบอกเลยว่าให้เราวางแผนก่อนคือสมมุติว่าเราคิดแล้วว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนเราจะสอบอีกประมาณสองอาทิตย์เราจะสอบสองอาทิตย์มีสิบสี่วันใช่ไหมคะแล้วคือเรามีกี่วิชาให้เราคิดเลยว่าหนึ่งวิชาเนี่ยเราจะต้องอ่านจบภายในกี่วัน เออให้เราแบบว่าเราจะต้องมีวางแผนอย่างนี้ก่อนและทีเนี้ยเราจะสามารถอ่านได้ว่ารอบที่หนึ่งอ่านจบภายในวันไหนรอบที่สองอ่านจบภายในวันไหนนะคะเออแล้วเวลาการวางแผนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างทันเวลามากอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบวางแผนชีวิตอะเออวางแผนการจัดเวลานะคะว่าเราจะอ่านยังไงเนี่ยแหละอันเนี้ยเป็นแบบทริคที่แบบว่ามี่ทำจริงๆทุกอย่างเอออันนี้คือทำจริงๆนะคะตอนที่เรียนปอตรีส่วนปอโทเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน <laughs> ปอโทนี่คือเข้าไปเรียนแบบคนโง่ๆ <laughs> ก็มีอะไรอีกเออก็มีตั้งใจนั่งหน้าห้องทำจิตใจให้ มีความสุขกับทุกเรื่อง happy นะคะแล้วก็อ่านหนังสือทุกวิชาทุกหน้าที่เราเรียนไปนะคะอย่างน้อยสองรอบเอออันนี้มันเป็นเรื่องแบบสำคัญอะแล้วคือถามว่าเอ้ยฟังก็ไม่ออกพูดก็ไม่ได้แล้วเรียนยังไงนะคะคือตอนปีหนึ่งปีสองเนี่ยมันจะยังไม่ได้ใช้ skill การฟังพูดมากส่วนมากมันจะเป็นแบบทฤษฎีเออทฤษฎีนี่ก็คือแบบเราจะต้องรู้เกือบเกือบทุกอย่างของภาษาจีนแล้วอะ
เออแบบวิวัฒนาการอักษรจีนมายังไง หรือไวยากรณ์แบบอะไรอะประธานกริยากรรมตัวขยายประธานขยายกริยาอะไรอย่างเงี้ย
เนี้ยคืออันเนี้ยเราจะต้องรู้นะคะแล้วพอไปอยู่ปีสามคือของมี่เนี่ยจะไปเรียนปีสามที่ประเทศจีนพอไปอยู่ปีสามเนี่ยมี่ก็แบบว่ามี่ก็คิดว่ามี่จะเอาฟังกับพูดให้ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอปีหนึ่งปีสองมี่ก็ค่อนข้างแบบปูทฤษฎีค่อนข้างแบบว่าเอาให้มันแน่นนิดนึงเพราะว่าถ้าสมมติว่าพื้นเราแบบสมมติปีหนึ่งปีสองเราไม่ตั้งใจเรียนเลยอะพอไปปีสามบางทีการฟังพูดอย่างเงี้ยเราก็จะปรับตัวได้ช้าอ๋ออีกอันนึงลืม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 เลยก็คือมี่เนี่ยไปเรียนพิเศษด้วยนะคะคือเรียนพิเศษเนี่ยเราจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแบบเรามีมันนี่นิดนึงอะเรามีงบนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปเรียนได้นะคะก็คือไปเรียนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาแบบก้าวกระโดดเออแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เรียนเนี่ยก็ได้แต่ว่าให้ทำวิธีสี่วิธีที่มี่บอกไปนะคะคือมันสำคัญมากๆแล้วมี่รู้สึกว่าการตั้งใจนะเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆอันนี้คือแบบฝากไว้เลยกับทุกๆเรื่องนะคะทำไมวันนี้จริงจังขนาดนี้ทำไมวันนี้แบบจริงจังอ่ะเออ ความตั้งใจเนี่ยมี่บอกเลยว่ามันสำคัญกับทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร คือมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องเรียนด้วยนะ มันเกี่ยวกับทุกๆเรื่องที่เราจะเจอนะคะ คือถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราตั้งใจ ถามว่าพี่มี่ยังไงถึงเรียกว่าตั้งใจนะคะ ตั้งใจก็คือเรารู้สึกว่า โอ๊ยเหนื่อย เรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมแบบเออเนี่ยมันมันเหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้หมายความว่าแบบสิบนาทีเหนื่อยนะ คือสมมุติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยโอเค เราตั้งใจเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเหมือนเราแบบเราเหนื่อยแล้วเราดูแบบไม่รีแลกซ์เนี่ยแสดงว่าเออเราตั้งใจจริงๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นเหนื่อยเลยแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเรายังตั้งใจไม่เต็มที่นะคะ ทุกคนเออมี่ก็ฝากไว้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอาไปปรับใช้ละกัน เพราะว่าแต่ละวิธีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละคนละกันเออวันนี้มี่ก็มาแชร์เท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มิมี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีอะไรเนี่ยสามารถมาคุยกันได้เลยนะคะ ที่ ไอ จี Wang Xinmi เหมือนเดิม หรือว่าที่ ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ มี่บอกแล้วว่ามี่สัญญาว่ามี่จะตอบทุกคนนะคะ เออไม่ต้องห่วงเลยก็มีคำถามอะไรอย่างเงี้ยสามารถถามได้เลยหรือว่ามีอะไรสามารถมาแชร์กันก็คือมาแชร์ได้เลยนะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมิมี่มาถึงคลิปนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ว่า kiss bye
Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love.